เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้ จะพามารู้จักแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นชีวภัณฑ์ของกรมวิชาการเกษตร ที่จะป้องกันต้นไม้เหี่ยวค่ะ
ค่ะสำหรับเชื้อ Bacillus subtilis นะคะหรือเรียกว่า BS จะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะที่สามารถพบได้ตามผิวใบดินหรือดินรอบรากพืชนะคะคุณสมบัติของเชื้อ BS นะคะจะสามารถแข่งแย่งแข่งขันและเจริญเติบโตได้เร็วกว่าเชื้อโรคพืชค่ะมีการสร้างสารพิษสารปฏิชีวนะออกมาฆ่าเชื้อสาเหตุโรคพืชแล้วก็สร้างสปอร์ที่ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมค่ะ สำหรับเชื้อ BS นะคะสายพันธุ์ BS-DOA 24 มีประสิทธิภาพนะคะในการยับยั้งโรคเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Ralstonia solanacearum สำหรับอัตราการใช้นะคะทั่วไปนะคะจะใช้แบบแช่ท่อนพันธุ์หรือคลุกเมล็ดนะคะโดยจะแช่ในอัตราส่วน 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรโดยจะแช่เป็นเวลา 30 นาทีค่ะจากนั้นนะคะจะผึ่งให้แห้งก่อนนำไปปลูกในสภาพแปลงจะใช้รดหลังจากที่ปลูกพืชเสร็จค่ะโดยอัตราที่ใช้ก็จะประมาณ 50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรเช่นกันแล้วก็จะลดทุกๆ 30 วันเพื่อควบคุมโรคเหี่ยวค่ะ
แบคทีเรีย Bacillus subtilis เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยเหลือเกษตรกรไม่ให้ขิงข่ากระชายนั้นเกิดโรคเหี่ยวขึ้นค่ะ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก